ตอนนี้กำลังจะใส่สาย Jackson นะครับ ซึ่งได้ตัวนี้มา สอง ปีครึ่งเพิ่งจะมาเปลี่ยนสายเนี่ยทุกคนเมื่อเดือนก่อน สองสาม เดือนก่อนนะครับทำคลิปรีวิวไปครั้งแรก Jackson ตัวนี้ผมได้มาตอนที่ไปแข่งโซโล่กีตาร์ร็อกล้านนานะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลองตีคอร์ดดูนะครับ แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนสายครั้งแรกที่ได้มา สอง ปีครึ่งนะครับ เป็นการทิ้งกีตาร์ไว้อย่างยาวนานมากนะครับ ผมถอดสายเก่ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขัด fingerboard นะครับ ขัด fret อะไรเงาทุกอย่างเงาเรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนสายที่จะใช้นะครับ ผมจะใช้นี่ Roto Sound นะครับ Ultra Max ชุดเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ เบอร์ สิบเอ็ด สี่แปด ใส่เบอร์ใหญ่ไปเลย เพราะว่าตัวนี้กะจะลอง drop สาย น่าจะ drop เป็น C sharp นะ ที่คิดไว้ เดี๋ยวต้องลองขึ้นสายดูก่อนว่ามันได้ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ขึ้นจะเสร็จแล้วเหลืออีก สอง เส้น เมื่อกี้ก็ใส่เพลินๆไปแล้วก็มาทำคลิปด้วยเลยนะครับนี่วิธีการใส่สายนะสำหรับผมนะ ถ้าเป็นลูกบิดธรรมดา ผมจะดึงสายตรงนี้มาก่อน แล้วก็กะรอบนะครับ พันประมาณ สองถึงสาม รอบ แล้วก็ล่นระยะมาปึ๊บล่นระยะมานิดนึงนะ อันนี้ต้องกะเอา เสร็จปุ๊บ ผมก็จะหมุนแต่ว่าจะใช้ตัวช่วยที่หมุนสายหมุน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 อย่างนี้นะครับพอหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม รอบพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดตรงที่มันม้วนๆอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาจัดแล้วปลายสายผมก็จะตัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่อีกเส้นหนึ่งใส่สายเสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปรีวิวดูนะครับว่าใส่สายเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็ drop สายเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคขอใส่สายแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ผมใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดนะครับสรุปว่าตอนนี้ผมตั้งสายก็คือ drop C sharp นะครับ อาจจะเป็น drop C sharp ครับก็คือถ้านับจากการตั้งสาย standard เนี่ยสายทุกเส้นจะต่ำลงครึ่งเสียงนะครับแต่ว่าสายหกเนี่ยจะต่ำลงหนึ่งเสียงครึ่งนะครับ ก็จะเป็น drop C sharp นะครับส่วนความตึงสายผมว่ามันโอเคนะเพราะว่าสายล่างๆสามารถเล่นแบบลูกดันสายได้อยู่นะครับแบบ ยังสามารถ vibrato ได้อยู่หรือว่าดันหนึ่งเสียงก็ได้ เนี่ยยังดันได้อยู่นะครับสัมผัสของมันเนี่ยผมอาจจะยังไม่ชินต่อการเล่นสายชุดเบอร์สิบเอ็ดแล้วมาดันสายมาอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับชุดสายเบอร์เก้าที่ผมเคยเล่นเนี่ยครับ อ่าก็ปรับนิดนึงแต่ว่าสายมันจะเส้นใหญ่ๆนะครับเสียงออกจะหนาๆหน่อยนะครับ มาดูสายเบสบ้างนะครับในด้าน riff เดี๋ยวผมลองเล่น riff เพลงอาราชิแล้วกันนะครับ อ่า riff เพลงนี้ที่จริงตอนที่ผมแต่งเนี่ยผมจะจูนสายเป็น drop D นะครับพอมาเล่นตอนนี้มันก็จะต่ำกว่าต้นฉบับครึ่งเสียงนะครับก็กลายเป็น drop C sharp นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวลองไล่ไล่โน้ตดูนะ อ่าสายก็ยังไม่ได้หย่อนเกินไปครับผมว่า drop drop C sharp เนี่ยกำลังโอเคแล้วนะครับสำหรับการใส่สายชุดเบอร์สิบเอ็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเล่นเฉพาะสายหกสายเดียวเลยนะครับให้เห็นแบบเนื้อเสียงเน้นๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเหมือนกับคล้ายๆกับเล่น riff ไล่สเกลบนสายหกนะครับก็เป็นโน้ต C sharp นะ เดี๋ยวลองเล่นดูก็เป็น C sharp minor แล้วกัน อ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับยังไงคลิปนี้ก็เป็นการนำกีตาร์ Jackson นะมาเปลี่ยนสายครั้งแรกในรอบ สอง ปีครึ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็นว่าทำคลิปแนวอะไรอีกนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ